สวัสดีครับ ผมครูก้องนะครับ ครูก้องสอนทำวุ้นนะครับ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆ สิ่งของ เก้า อย่าง สำหรับมือใหม่หัดทำวุ้นจะต้องมีนะครับ ซึ่งวัตถุดิบอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างนั้นเรามาติดตามชมกันได้เลยนะครับ อย่างแรกอย่างที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแม่พิมพ์นะครับ แม่พิมพ์วุ้น ซึ่งเราถ้าคนไม่ทำวุ้นจริงๆก็จะไม่รู้ เอ๊ะทำไมเขาทำสวยเนาะเขาทำเหมือนกันเนาะทำไมยิ่งรายละเอียดดอกไม้เหมือนมากเงี้ยจริงๆแล้วไม่ยากนะครับเขามีแม่พิมพ์อยู่ ซึ่งวันนี้ครูจะมาอธิบายแม่พิมพ์ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งอันดับแรกเนี้ยเขาเรียกว่าพิมพ์ซิลิโคนนะครับ จะเป็นแม่พิมพ์ขนาด สิบหก ช่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดแต่ละช่องจะมีขนาด สาม เซนนะครับ ตัวนี้อ่าขนาด สาม เซนก็จะใช้สำหรับงานวุ้น งานวุ้นแบบพอดีคำครับ ที่เขาทำแบบพอดีคำ คำเดียวกินง่ายอร่อย ก็จะใช้พิมพ์ตัวนี้ครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์หมู ส่วนนี้พิมพ์ เป็ดเนี่ยตัวนี้นะครับ พิมพ์เป็ด อันนี้เรียกว่าพิมพ์ซิลิโคนนะครับ ขนาด สาม เซน ต่อไปก็จะเป็นพิมพ์ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ก็สำหรับงานทั่วๆไปก็จะมีนี่ขนาด สาม เซนนะครับ เห็นไหมเอ่ย อันนี้จะเป็นดอกเอ่อกล้วยไม้นะครับ ขนาด สาม เซน อันนี้ก็จะเป็นงานพอดีคำเหมือนกันนะครับ สาม เซน ซึ่งพิมพ์ตัวนี้เรียกว่าพิมพ์ซิลิโคน ก็จะมีทั้งดอกกุหลาบลีลาวดี ดอกบ๊วย ดอกทานตะวัน ดอกกังหันลม หลักๆนะที่ใช้อยู่ แล้วก็ดอกกล้วยไม้หลักๆที่ใช้ ห้าหก ชนิดนะครับ เป็นขนาด สาม เซน ส่วนอีกขนาดหนึ่งที่ใช้บ่อยๆ ที่คนทำวุ้นจะต้องเจอนี่ขนาด ห้า เซนนะครับ ใส่สี่ช่องนี้กำลังสวยพอดีเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ ขนาด ห้า เซน ซึ่งพิมพ์ตัวนี้ส่วนใหญ่ เอ่อคนที่ทำขนมชั้นก็เอาไปใช้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เหมือนกัน คือพิมพ์ตัวเดียวกันเลยนะครับ ตัวทำวุ้นนะครับ ตัวนี้ขนาด ห้า เซน ซึ่งถ้ามี สอง ขนาดนี้นะครับ สาม เซนกับ ห้า เซน สามารถมาทำเป็นดอกไม้แก้วได้นะครับ อย่างในคลิปครูก็มีสอนเป็นกุหลาบแก้ว ก็จะใช้ดอก สาม เซนกับ ห้า เซน เอามารวมกันกลายเป็นดอกไม้แก้วนะครับ อ่ะ อย่างที่หนึ่ง เออยังไม่จบสิ มีพิมพ์อีก พิมพ์ตัวนี้ ตัวนี้จะราคาสูงนิดนึง นี่ครับ เป็นพิมพ์ฟองดองนะครับ ตัวนี้ พิมพ์ฟองดองตัวนี้ ชะไหนเอ่ยถึงแพงนะครับ ดูเขามีเขาจะมีความละเอียด แบบคมนะครับ ดูตัวนี้ ซึ่งพิมพ์ฟองดองตัวนี้มันก็จะงานจะออกมาสวยละเอียดตามที่เขาเห็นเป็น cake วุ้นดอกไม้เต็มๆพูนๆเนี่ยก็คือจะจะใช้พิมพ์ประเภทนี้ ซึ่งทำให้เอ่อวุ้น cake ตัวนี้อาจจะมีราคาแพงก็เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าต้นทุนของพิมพ์เนี่ยมันราคาสูงมาก ซึ่งตกชิ้นหนึ่งบางทีขั้นต่ำถูกสุดๆเลยนะแบบเล็กๆเนี่ยก็อาจจะหกสิบขึ้นหกสิบอัพหมดเลย หาน้อยครับที่จะจะราคาถูก จึงทำให้ราคาหน้า cake ดอกไม้เนี่ยมันจะราคาสูงขึ้นนิดนึงนะครับ ซึ่งจะมีเครื่องพิมพ์ดอกไม้นะครับเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นเหมือนกัน อันนี้ที่ร้านก็จะใช้บ่อย ถ้าช่วงวันแม่ก็จะกลายเป็นดอกมะลิสีขาวล้วน แต่ถ้าเป็นช่วงวาเลนไทน์หรือดอกทั่วไปก็จะเป็นสีแดงสีชมพูก็เป็นดอกไม้ได้หมดเลยนะครับอ่าดอกไม้ก็จะเป็นตัวสัตว์นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าพิมพ์มาแบบนี้อ่านะครับ จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น เม่น ตัวนี้จะเป็นเม่นนะครับของทางร้านนะครับ ซึ่งจะมาแบบนี้ ซึ่งเทคนิคการใช้นะครับ มันจะแกะยาก เราก็ต้องมาผ่าเห็นไหมครับ ก็จะผ่า บางที่ก็จะผ่าให้ บางที่เราก็ต้องมาผ่าเองก็เป็น เพราะว่าที่ผ่าเพราะอะไรครับ จะได้แกะง่ายนะครับ เนี่ยจะแหวกง่ายๆหลุด ถ้าเราไม่ผ่าปุ๊บพังนะครับ วุ้นนะ ตัวนี้ อ่า อันนี้เขาดีหน่อย อันนี้จะเป็นพิมพ์กระต่ายนะครับ ตัวนี้เขาจะผ่าครึ่งมาให้แล้ว มันจะมีปุ่มประสานเนี่ย ตัวเนี้ย เนี่ย เป็นแบบนี้จะเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยม ถ้าเราไม่แกะดูปุ๊บก็ไม่รู้ครับเนี่ย ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ พอแกะปุ๊บก็จะพอเดาว่าเป็นกระต่ายหูตั้งนะครับ ตัวนี้ก็ราคาสูงเหมือนกัน ซึ่งตามหลักก็คือตามอย่างที่บอกถ้าเป็นพิมพ์ฟองดองปุ๊บราคาจะค่อนข้างสูงนะครับ อ่า อย่างที่หนึ่งผ่านไปเป็นพิมพ์นะครับ อ้าว เหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่ลืมพระเอก นี่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์พลาสติกอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์เป็ดนะครับ พิมพ์เป็ด อันนี้จะเป็นพิมพ์ สาม ดี นะครับ เวลาใช้ก็ต้องเอามาประกบกัน เนี่ยนะ เอามาประกบทำก็ต้องหยอดมาประกบกัน ถ้าใช้พิมพ์สำเร็จมีไหมเป็ดแบบเป็นตัวมีครับ จะเป็นฟองดองนี้ก็มีนะ แต่ราคาสูงมากนะครับ เราก็เลยหันตัวนี้หน่อยนะ เหนื่อย เอามาประกบกันนิดนึงนะครับ พิมพ์ตัวนี้ก็จะราคาไม่แพงมากนะครับ ไม่เกินร้อยนะครับ อ่ะ หมดเนาะพิมพ์นะครับ มี พิมพ์พลาสติก ไอ้พิมพ์ซิลิโคน พิมพ์พลาสติก และพิมพ์ฟองดองนะครับ อย่างแรกที่เราจะต้องมี แล้วแต่ทุนแล้วแต่งบ ต่อไปอย่างที่สองคือ ถ้วยตวง อ่า ถ้วยตวงตัวนี้ของทางร้านจะใช้ตัวนี้นะครับ ถ้วยตวงนี้สำคัญอย่างไรนะครับ ก็คือเอาไว้สำหรับวัด เอ่อ ปริมาตรปริมาณอัตราส่วนของการตวงวุ้น รสชาติจะคงที่หรือไม่คงที่ก็ต้องอยู่ในการอัตราตวง ดังนั้นนะครับ บางทีอ่ะพิมพ์มันบอกหนึ่งครับสองครับเหมือนกัน แต่จริงๆมันไม่เท่ากัน เราต้องดูนะครับว่าต้น ว่าต้นตำรับที่เราใช้จะใช้แบบไหนต้องเอาให้คล้ายที่สุดนะครับ นะครับสำหรับครับนะครับถ้วยตวงนะครับบางทีจะมีอยู่สามด้านนะครับ ก็คือหนึ่งครับสองครับ เราจะใช้ด้านนี้เป็นหลักนะครับของทางร้าน อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นนี้เป็นออนนะครับ เป็นอ่ะออนอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับออน สองออนสามออนแปดออนสิบออนคือฝั่งนี้ ฝั่งหนึ่งจะเป็น เอ่อขนาดมิลลิลิตรนะครับ ขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร เนี่ยก็คือตัวนี้เราใช้ตัวนี้จะมีอยู่สามด้านนะครับ เป็น cup เป็นออน เป็นมิลลิลิตรอ่าสามด้าน จบอย่างที่สองครับสำหรับถ้วยตวงนะครับ ต่อไป อย่างที่สามก็คือสีผสมอาหาร สีผสมอาหารนะครับ ของเราจะใช้แบบเป็นสีน้ำสำหรับการคนทำวุ้น ซึ่งสีน้ำของที่ร้านก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลัก ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันสามารถใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้เป็นสีน้ำ แต่ที่ร้านจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำนะครับ สีก็มีหลายสีให้เราเลือกเลย สีเขียว สีชมพู สีส้ม สีแดง มีเยอะครับ ก็ลองดูกันละกันนะครับ สีน้ำนะครับ ต่อไปอย่างที่สี่อ่า ตัวนี้หลอดหยดนะครับ ตัวนี้นะครับ เรียกว่าหลอดหลอดหยดนะครับ เอาไว้สำหรับทำอะไร หลอดหยด คืออันดับแรกคือหนึ่งดูดสีครับ นี่ดูดสีตัวมา อาจจะไม่ค่อยหยดนี้มันจะกะยากนะครับ เวลาเราใช้ปุ๊บก็จะหยดเป็นหนึ่งหยดสองหยดหยดสีขึ้นมานะครับ อย่างที่สองเราใช้สำหรับดูดวุ้นนะครับ ก็คือเวลาพื้นที่เล็กๆ อย่างเราทำพิมพ์ฟองดองเนี้ย บางทีเราเห็นว่าเขาหยอดยังไงกันนะ ก็ใช้หลอดหยดตัวนี้แหละครับ ก็หยอดวุ้นขึ้นมา ก็หยอดตามพื้นที่เล็กๆ พื้นที่น้อยๆที่เราสามารถมือเข้าไม่ถึง ก็ใช้หลอดหยดเป็นตัวช่วยสำคัญ คือสิ่ง อย่างที่สี่ครับ ต่อไปอย่างที่ห้า อย่างที่ห้าคือถ้วยวุ้นนะครับ ถ้วยวุ้นนี้ก็เป็นขนาดสามเซนนะครับ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้เนาะ ในหนึ่งแถวเนี่ยจะขายมีอยู่หนึ่งร้อยถ้วยนะครับ ไว้สำหรับทำอะไรก็เอาไว้สำหรับ อย่างอย่างเรานะครับ อย่างถ้าเราแบบทำใหม่ๆปุ๊บก็เอามาใส่ถ้วย เช่นทำตัวนี้เสร็จแล้วก็ใส่ถ้วยขาย หรือสำหรับทางร้านครูและที่ครูสอนไว้ในคลิปนะครับ ก็จะเป็นเอามาเป็นฐานสำหรับพวกตัวการ์ตูนตัวดอกไม้ขนาดสามเซนตัวนี้ ซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูในคลิปได้นะครับ ต่อไปอย่างที่ห้า อ่าอย่างที่ห้าไปแล้ว เอาใหม่ครับ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปอย่างที่หกเป็นวัตถุดิบครับ วัตถุดิบเนี้ยมีความสำคัญมากสำหรับคนทำวุ้นนะครับได้เริ่มตั้งแต่เอาอะไรดี เอากะทิก่อนเลยนะครับแต่พระเอกเราไว้ที่หลังกะทินะครับ ร้านครูเนี่ยจะใช้ตัวนี้กล่องสีเขียวๆนี้นะครับ ที่ใช้ตัวนี้ก็เพราะอะไรครับหนึ่งเนี่ยเขามีความขาวมากเวลาเราต้ม เราอุ่นแล้วมันก็ยังขาวอยู่ ซึ่งขนาดก็จะมีอยู่สามขนาดที่ใช้หลักๆ เช่น สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด ห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด ห้าร้อยมิลลิลิตร อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นขนาด หนึ่ง กิโลนะครับ หรือ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ซึ่งหลักๆจะใช้ตัวนี้ยิ่งของใหญ่อะไรใหญ่ก็ยิ่งจะมีราคาถูกยิ่งลดต้นทุนเราไป เช่นเราใช้ต้มสามโลก็ใช้ตัวนี้สามกล่อง แต่ถ้าเราซื้อ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร มาปุ๊บ ถ้าสามโลก็จะกาไป สิบสอง กล่องปุ๊บ หมดแล้วครับ ต้นทุน กำไรก็ไปอยู่ที่กะทิตัวนี้หมดแล้วนะ ดังนั้นเราก็ต้องพยายาม ถ้ารู้ว่าต้มเยอะก็ต้องใช้กล่องใหญ่นะครับ เป็นกะทิ อ่า ต่อไปเป็นอย่างที่เอย่างที่เจ็ดก็จะเป็นน้องๆก็คือเป็นมะพร้าวนะครับ เป็นมะพร้าวอ่อนๆนะครับ หลายที่หลายทางอาจจะมาจากไหนก็ได้ ซึ่งอาจจะใช้เป็นมะพร้าวเผาก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นมะพร้าวสดนะครับ ครูก็จะใช้มะพร้าวสดบ้าง มะพร้าวเผาบ้าง แล้วแต่ตามช่วงเทศกาล ซึ่งมะพร้าวเนี่ยก็แล้วแต่ อย่างต้มสูตรหนึ่งก็อาจจะใช้สักลูกหนึ่ง หรือถ้าสูตรใหญ่ก็ใช้สองลูกอะไรเงี้ยครับ แล้วแต่นะครับ ตอนนี้มะพร้าว ซึ่งเวลานะครับ การเลือกดูก็ สิ่งสำคัญนะครับ ก็คือบอกกันเลยครับว่าทำวุ้น คนขายก็น่าจะเลือกให้เราได้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งเราอาจจะฟังเสียงก็ได้นะครับ หรือใช้นิ้วขูดก็ได้ นิ้วขูด เล็บขูด เดี๋ยวอาจจะมีสอนในคลิปนะครับ แต่เนี้ยเรารู้แค่วัตถุวัตถุดิบหลักไปก่อนนะครับ อ่า ต่อไปอย่างที่แปด อ่า อย่างที่แปด ก็จะเป็นน้ำเปล่า ตัวนี้ น้ำเปล่าอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำขวดนะครับ เป็นน้ำเปล่า น้ำกรองก็ได้นะครับ ได้หมดเลย อ่า น้ำเปล่า สุดท้าย อย่างที่เก้านะครับ ครบแล้ว อย่างที่เก้าคือพระเอกของเราคือผงวุ้นนะครับ ผงวุ้น อย่างที่บอกนะครับ ว่าผงวุ้นที่ตามขายทางท้องตลาดทั่วไป มีหลายยี่ห้อให้เราเลือกมาก ซึ่งเราสามารถจะเลือกใช้ได้ตามอัธยาศัยเลย แต่วันนี้คลิปนี้ผมครูขอแนะนำผงวุ้น ซึ่งเป็นผงวุ้นของทางร้านครูเองนะครับ ก็จะเป็นผงวุ้นสำเร็จนะครับ ชื่อว่าผงวุ้นสำเร็จรูปตาทองพูนนะครับ ซึ่งสำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นซองขนาดเล็กสุดเลยนะครับ ก็ที่ว่ามันสำเร็จก็เพราะอะไรครับ สำหรับง่ายสำหรับมือใหม่หัดทำนะครับ เราแค่ฉีกซองนะครับ เอาผงวุ้นใส่ เอาน้ำใส่ น้ำมะพร้าวใส่ กะทิใส่ จบครับ รับรองว่าสูตรเดียวกับทางร้านนะครับ ว่ามีความกลมกล่อม นะครับ อร่อยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ผงวุ้น ซึ่งอัตราส่วนหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวครูจะมีสอนในคลิปอีกนะครับ แต่สำหรับวันนี้เราต้องนะครับ เอาแค่สำหรับ มือใหม่แล้วกันนะครับ ถ้าไม่อยากจะตวงเพราะจะต้องตวงน้ำตาล ตวงผงวุ้น ตวงเกลือนะมันจะยุ่งยากก็ทำให้เราเปลืองอุปกรณ์เราอีกต้องซื้อตาชั่งอีกนะครับ ดังนั้นถ้าเราใช้ตัวสำเร็จตัวเนี้ยที่ครูจะสอนในคลิปต่อไปเนี่ยก็สามารถเทแล้วก็เทน้ำรับรองว่ารสชาติอร่อยแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เก้า อย่างสำหรับมือใหม่หัดทำที่จะต้องมีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ